สวัสดีค่ะอยู่กับลูกแก้วพิสดารนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเที่ยวที่สตูล จังหวัดสตูลนะคะอำเภอละงูจะเที่ยวเป็นแบบประหยัดประหยัดนิดนึงเอาแบบว่าไม่เกินพันแล้วกันนะคะ บรรยากาศชิลๆริมน้ำนะคะ สบายมาก จะพาทุกคนไปหากลุ่มชาติพันธุ์เงาะป่ามันนิก็คือเราจะไม่เรียกเขาว่าซาไกเพราะจะเหมือนกันการเหยียดชาติพันธุ์ให้เรียกว่ามันนิแทน ก่อนที่เราจะไปหาเนี่ยเราก็จะแวะซื้อข้าวโพดข้าวโพดหวานที่ท่าแพก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คนสตูลเขาจะพูดแบบเราเรา ทุกคนคะเราวันอีไปทีภูผาแดงล่องแก่งโฮมสเตย์นะคะ อยู่ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูล ซึ่งแบบที่พักเขานั้นมันจะอยู่แบบริมน้ำแล้วนี่เราอันกินเราพูดพูดพูดเพี้ยนเราอันก็ซื้อน้ำกับซื้อนมกินก่อนนะว่าถึงแบบมันไกลมันอยู่ในควรการลงนั้นเราก็ลงกันลงแบบไม่รู้ไม่รู้อีเลียวไปทางไหนแบบมัวเม็ดนี่ อืม ขับดีๆนะ เนี่ยอีอีตึงเลยอะเล่เล่ทางนะอืม สวยไหม มีแต่ปลาพี่ นี่น้ำตกวังสายทองนี่คือที่เขาเรียกว่าน้ำตกวังสายทองนั้นก็เพราะว่า น้ำตกอะมันเป็นชันลงมาใช่ไหมแล้วทีนี้นั้น แบบมันเป็นหินปูนนั่นก็อยู่แล้วมันก็เป็นสีทองนะแล้วมันไม่ลื่นเลยนะมันไม่แบบถ้าน้ำตกอื่นนั้นมันจะลื่นแบบเป็นตะไคร่ตะไคร่ตะไคร่เป็นตะไคร่หนักมันมันลื่น แต่เนี่ยมันเป็นหินปูนเกาะแล้วมันไม่ลื่น แต่มันสวยหมามันเหมือนมันเหมือนเป็นทองเกาะอยู่ที่หินนั่นก็คือน้ำตกวังสายทองนั่นเอง ต่อไปเราอีถึงที่พักแล้วนะ มไม่ต้องใส่นะใส่แต่เสื้ออย่างเดียว เนี่ยเราจะลองตรงนี้
อ่ะไม่ไม่ลงมาไม่ถึงนี้เนี่ย
พอเราไม่ถึงนี่ที่อ่ะ
แต่ถ้าถึงนี้ก็หยดยาวอะถึง
อ๋อ
ลงนู่นกับแต่ว่าขึ้น
ลองขึ้นไปแล้วท่าบนนู่นเหรอท่าบน
ขึ้นไปบนสุดเลยถึงสุดเลย
กี่กิโลได้
จะไล่ลูก
เจ็ดโลได้ไหม
เออลูกแล้ว
แปดโลได้ประมาณชั่วชั่วโมงนึงนะโอเคพอแล้ว พาไปไหนคะ พาพาไปไหน
เก่งครับ
ล่องแก่งพาไปล่องแก่ง <laughs> โอ้รู้เลย นี่นะเราก็พายมาได้ฮิตฮิตเดียวมาแบบ ฮิตเดียวจริงๆแบบเดี๋ยวรอเพื่อนทาหลังก่อนนะ ไม่รู้เพื่อนมาเลยไหม นี่นั่นน่ะนี่นี่ทางของเรา เราไม่กลัวดำเลยค่ะว่าเรามีตัวช่วยเดี๋ยวเราจะบอกนะคะว่าเรามีตัวช่วยอะไรที่แบบทำให้เรานี่หน้าใสไม่กลัวดำคือดำอยู่แล้วแต่ว่ามันจะ สว่างขึ้นกว่านี้คือมันก็ไม่ได้เนียนมากแต่ว่ามันนั้น คือแบบรอยรอยซิ้วอะไรนั้นหายหายไปเยอะเลยขออภัยที่พูดพูดเพี้ยนนะคะ
ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลย
เราเริ่มออกเดินทางอีกรอบนะคะเมื่อกี้เพื่อนติดหินอยู่ค่ะ เนียนทางเดียบนะเราไม่หันที่จะพายทางทางคู่ค้าอันกลัวตัวโทรศัพท์เปียก โอ้
มาแล้ว
ในที่สุดก็ตามทันเพื่อนๆแก ในที่สุดก็ตามทันเพื่อนๆแก ค่ะ ตอนนี้เปียกเปียกแล้วนะคะเพราะว่าตกเรือนะคะ พอพอลุงบอกว่าชิบหายแล้วก็คือคว่ำเลย โทรศัพท์อะไรก็หล่นลงไปหมดเลย อยู่ใต้ท้องเรือกว่าจะออกได้ก็คือแบบ หายใจไม่ทัน ถ่ายรูปก่อน โอ๊ย ถึงแล้วค่ะเจ็ดโลความไปหนึ่งครั้งนะคะ ก็ สนุกดีค่ะ เดี๋ยวเราก็ไป ที่พักแล้วก็กินอาหาร นอนเต็นท์ชิวๆหลอดมาหลับเลยอ่ะ ทุกคนคะแก้วมาเที่ยวล่องแก่งกางเต็นท์อะไรแบบนี้นะคะ ก็ไม่กลัวแดดกลัวดำเลยเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าแก้วมีตัวช่วย Bibury Coln Glu CGen สิบ นะคะแก้วทานทุกวันก่อนนอนเลยค่ะอ๋อนี่ตัวนี้นะคะ ก็ในกล่องเนี่ยมีทั้งหมด สี่สิบห้า เม็ดเลยทีเดียวนะคะ แก้วเนี่ยกินวันละสามเม็ดก่อนนอนทุกวันเลย ตอนนี้นี่ก็คือ ดูผิวกับหน้า ก็คือกระจ่างใสขึ้นเลยนะคะ ก็จะขึ้นรูปก่อนทานให้ดูนะคะ ก็จะมี ก่อนทานมีรูปเจ็ดวันแล้วก็สิบห้าวันนะคะ เนี่ยเห็นไหมพอเจ็ดวันเนี่ยก็น่าจะ เอ่อรอยสิว ดูดีรอยสิว จุดด่างดำอะไรเนี่ยก็ลดลงนะคะ แล้วก็พอสิบหกวันจริงๆจริงๆตั้งใจจะถ่ายสิบสี่วันแต่ว่าลืมถ่ายนะคะ ก็เป็นสิบหกวัน ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะว่ารอยสิวเนี่ยลดลงไปเยอะเลย นี่มาดู ส่วนผิวนะคะก็รู้สึกว่าใสใสขึ้นนะคะ จริงๆก็ก็เป็นคนผิวคล้ำแต่ว่านี้ก็คือใช้แล้วผิวสม่ำเสมอมากขึ้นลื่นขึ้นหน้าก็เหมือนกันลื่น สามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรด้วยนะคะ ใครที่ซื้อนะคะ สามารถใส่โค้ดของแก้วได้เลยนะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูพี่ๆกับเพื่อนๆนะคะ ก็กางเต็นท์กันอยู่เดี๋ยวไปดู ด้านหลังนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นวิวแม่น้ำนะคะ แล้วก็นี่ภูเขาบรรยากาศแบบดีมากๆ ทางนี้ก็เป็นภูเขาเหมือนกันมองกลับไป
ที่พักนะคะก็จะมีหลายแบบก็จะมีแบบกางเต็นท์เนี่ยถ้ากรณีเราเอาเต็นท์มาเองเต็นท์เล็กก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเต็นท์ใหญ่อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะค่าน้ำค่าไฟคนละหนึ่งร้อยแล้วก็มีห้องพักแบบ
สวยไหมน่ารักมากเลย
แอร์ พัดลมแล้วก็ห้องใหญ่ที่นอนได้หลายคนนะคะ
มีพอ นี่สเก็ตบอร์ดก็มี
ถ้าเช่าเต็นท์ของที่พักก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนค่ะ ตอนนี้ก็เวลาเย็นนะคะเราก็จะทำปิ้งย่างทานกันให้เข้ากับบรรยากาศการมาตั้งแคมป์นะคะก็จะทำพวกเออหมูย่างกุ้งย่างอะไรประมาณนี้ง่ายๆแล้วก็กินอิ่มนอนหลับค่ะ
ยิ้มเลย <laughs>
เดี๋ยวเราพบกันพรุ่งนี้จะพาทุกคนเนี่ยไป ไปเยี่ยมเยือนกลุ่มชาติพันธุ์เงาะป่ามันนิกันค่ะ
ทุกคนคะเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนนะไปแล่มันนี้นะคะเขานัดเราไว้หัวเช้าประมาณเจ็ดแปดโมงนะคะนี่เราก็รอรอเขาพาไปนะคะเขาก็จะพารถกระบะขึ้นไปจากที่พักประมาณเจ็ดโลค่ะเดี๋ยวเราไปแล่กันนะว่าเป็นพันผือ
เดี่ยวไปไหน
ไปไหน
คนไหนเดี่ยวอ่ะ
ไปไหน ปาบี
ฮัลโหล
น้องเดียวเดียว
อ๋อเดี่ยว
อยู่ข้างล่าง
ฮะไปไหนนะ
ไปเที่ยวข้างหน้า
อ๋อไปเที่ยวข้างหน้า
มันเขาไปก่อไฟนะ
ไปปีดาข้างบ้านไปปีดาข้างบ้านใหญ่
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้านของชาวมันนิแล้วนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่รัฐจัดสรรไว้ให้เขานะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจากที่พักของเราที่ภูผาแดง เขาจัดสรรให้อยู่ที่นี่เป็นหลักแหล่งเลยนะคะ ไม่จะได้ไม่ต้องแบบเคลื่อนย้ายที่ไปที่อื่นนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เราเอากล้วยมาให้น้อง เอากล้วยมาให้พวกเขานะคะ
ไหนเมียไปไหนจ้าไปไหน
บุกเกมบุกบุกบุก
ชาวมันนิหรือมานิ ซึ่งก็มีความหมายว่ามนุษย์ค่ะ ชาวมันนิที่อาศัยอยู่ตรงนี้มีประมาณ ห้าสิบเจ็ด คน ภาษาที่พวกเขาพูดคุยกันก็จะเป็นภาษามันนิ แต่ก็มีบางคนที่พูดภาษาใต้ได้ด้วย เขาก็จะอาศัยกันอยู่ในทับ ซึ่งเป็นกระท่อมเล็กๆที่สร้างด้วยไม้ มีการก่อไฟเพื่อความอบอุ่นที่ทับตลอดเวลาค่ะ หัวหน้าหมู่บ้านชาวมันนิก็คือเฒ่าไข่นั่นเองค่ะ ตอนนี้น่าจะอายุประมาณ แปดสิบ ปีค่ะ พวกเขาเนี่ยไม่มีการนับวันนับอายุ แต่ชาวบ้านแถวนี้ก็จะเทียบจากอายุของตัวเอง แล้วก็มาเทียบกับชาวมันนิค่ะ ก็เลยคิดว่าเฒ่าไข่น่าจะอายุประมาณ แปดสิบ ปี ส่วนใครที่จะมาเยือนเผ่ามันนินะคะ ขอให้หลีกเลี่ยงเสื้อผ้าของเล่น หรือว่าสิ่งที่สร้างขยะค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือวิถีชีวิตในแบบของเขาจริงๆ เขามีความสุขแบบที่เขาเป็นค่ะ ด้วยสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปและป่าที่ลดลง ทำให้ทางการต้องเข้ามาช่วยเหลือพวกเขาบ้าง แต่หากเราจะช่วยเขาก็ช่วยเหลือเป็นการให้มันเผือกกล้วยฟักทองอะไรประมาณนี้ค่ะ น้องๆที่นี่น่ารักมากๆเลยค่ะ เห็นก็อยากเข้ามาช่วยเหลือ เพราะน้องๆน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยค่ะ กลับจากดูมันนี้เราก็ดื่มกาแฟร้อนๆที่ชงกันเอง เล่นน้ำพายเรืออีกสักหน่อยแล้วก็ค่อยกลับบ้านนะคะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ ทริปนี้เราใช้เงินไปทั้งหมด เก้าร้อยแปดสิบห้า บาทเท่านั้นเองค่ะ คุ้มมากๆเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของแก้วด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย